สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาพบกับผมช่องแชร์เรื่องเกษตรนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ยังคง น้ำท่วมขังอยู่นะครับเข้าวันที่6แล้วนะครับ ซึ่งก็จะมาทำคลิปนะครับ ในการช่วยเหลือต้นทุเรียนนะครับที่โดนน้ำท่วมขังอยู่ จริงๆแล้วต้องขอกล่าวก่อนนะครับควรจะทำตั้งแต่วันที่2ที่3แล้วนะครับสำหรับของผมเองนะครับแต่ว่าณตอนนั้นนะครับน้ำมันสูงนะครับ แล้วก็อุปสรรคในการนำดินเข้านะครับมันมีเยอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ เราต้องหาดินโกยนะครับโกยมาใส่กระสอบเข้านะครับ วิธีของผมก็นี่เลยครับ การนำกระสอบนะครับมาใส่ดินนะครับแล้วก็การรอบโคนต้นทุเรียนนะครับตัวนี้จะช่วย นะครับให้ต้นของทุเรียนของเรานะครับมีโอกาสรอดนะครับ ก็มาแนะนำครับให้เพื่อนๆลองไปใช้กันดูนะครับ ซึ่งต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ถ่ายทำในช่วงขั้นตอนการวางกระสอบนะครับขั้นตอนการทำนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่กล่าวไปนะครับ มันมีอุปสรรคเยอะนะครับในการนำกระสอบในการนำดินนะครับมาถมแบบนี้นะครับ ด้วย น้ำที่ท่วมขังอยู่นะครับผม ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับมาอธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับ อีกอย่างผมก็ทำคนเดียวด้วยนะครับผม นี่นะครับ ก็จะ ช่วยให้ต้นทุเรียนนะครับมีโอกาส ที่จะรอดนะครับไม่โดนน้ำท่วมนะครับจนรากเน่าตายนะครับผม ตัวผมเองนะครับตอนแรกนะครับนำดินมาถมนะครับนำดินมาถมก่อนรอบโคนต้นทุเรียนนะครับทีนี้นะครับ สรุปว่าดินมันเริ่มละลายไปกับน้ำนะครับ เวลาเราเดินไปเดินมา ดินมันก็ไหลไปกับน้ำนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับนำกระสอบนะครับใส่ดินมาถมนะครับถ้าเพื่อนๆทำนะครับก็ให้ นำกระสอบใส่ดินเลยนะครับมาถมรอบโคนต้นนะครับลักษณะแบบนี้ นะครับให้มีความกว้างสัก1เมตร20หรือ1เมตรก็ได้นะครับ1เมตร5ก็ได้นะครับผม เป็นจุดศูนย์กลางนะครับผมก็ต้นทุเรียนระหว่างต้นทุเรียนกับคันกระสอบนะครับ ไม่ต้องให้กว้างไปกว่านั้นนะครับ ก็จะช่วยให้ รากนะครับ ที่โดนน้ำท่วมขังนะครับ มันแห้ง มันได้รับออกซิเจนได้นะครับลักษณะแบบนี้เลย เมื่อเราถมลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ วางกระสอบรอบแล้วนะครับ ก็ให้เรา เปิดนะครับเปิดหน้าดินนะครับโดยใช้จอบนะครับเปิดหน้าดินวิธีการเปิดหน้าดินนะครับก็ให้เราเปิดเบาๆนะครับ เราอย่าเอาจอบไปสับแรงๆนะครับ เพราะมันจะทำให้รากที่อยู่บริเวณผิวดินมันขาดนะครับก็ให้เราค่อยๆถากเบาๆนะครับดูสังเกตด้วยว่า รากทุเรียนนะครับ มันถูกจอบ สับขาดหรือเปล่านะครับ ก็ค่อยๆเปิดนะครับ เปิดหน้าดินตัวนี้นะครับก็เพื่อเอา ดินที่กบ รากทุเรียนนะครับรากฝอยนะครับออกแล้วก็ให้รากทุเรียนรากฝอยเนี่ยมันเดขึ้นรับอากาศนะครับ รับออกซิเจนนะครับก็จะช่วยให้ ต้นทุเรียนของเรานะครับที่เคยช้ำเพราะโดนน้ำท่วมนะครับได้รับออกซิเจนเข้าไปหมุนเวียนในต้นนะครับ เพิ่มโอกาสรอดนะครับ นี่นะครับอย่างของผม นะครับก็จะเห็นว่ามีรากนะครับ เดๆนะครับตรงนี้นะครับรากฝอยนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับต้องบอกก่อนว่าของผมนะครับยังถมรอบข้างไม่เสร็จนะครับ ถือโอกาสมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนนะครับเพื่อ นำไปปรับใช้นะครับกับสวนของเพื่อนๆเองถ้า โดนน้ำท่วมแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับน้ำก็ท่วมขังหลายจังหวัดมากนะครับนำมาแชร์สู่กันฟังก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าเวลาเราเปิดแล้วนะครับก็จะมีรากโดเดโดเดแบบนี้ครับนี่คือรากฝอยนะครับที่โดโดสีดำๆพวกนี้นะครับก็จะเป็นรากฝอยนะครับ ก็ให้เขาตั้งรับอากาศแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ให้เราเอาดินนะครับมาอัดขอบนะครับไม่ให้น้ำนะครับที่อยู่รอบนอกมันทะลักเข้ามานะครับมาท่วมขังโคนต้นอีก นะครับทำแบบนี้ นะครับแล้วก็วิทน้ำออกให้หมดนะครับผม ให้วิทน้ำออกให้หมด อย่าให้ท่วมขังเดี๋ยวผมก็ต้องทำการกั้นขอบก่อนนะครับแล้วก็วิทน้ำออกอีกทีนะครับ วิธีนี้นะครับก็จะช่วยให้ต้นทุเรียนของเรามีโอกาสรอดนะครับ ซึ่งตอนนี้ ต้นของผมโดนท่วมไปประมาณ 5 วันเข้าวันที่ 6 วันนี้แล้วนะครับ ก็ ถือว่ายังมีความเขียวอยู่นะครับยังไม่เหลืองมากนะครับ ตัวต้นเอง เนี่ยนะครับตัวต้นเองก็ ยังมีความเขียวใบก็ยังเขียวอยู่นะครับ นี่นะครับหลังจากก่อนหน้านั้นนะครับผมได้ทำการบำรุงด้วยปุ๋ยมูลไก่กับสูตร 15 15 นะครับสูตรเสมอ บำรุงไปนะครับ บวกกับการตัดแต่งกิ่งแขนงนะครับที่เขาแตกข้างๆลักษณะกิ่งอ่อนๆนะครับ แต่งกิ่งนะครับทำให้สารอาหารมันมาเลี้ยงที่ใบตรงปลายซองพุ่มนะครับ เกิดความงามนะครับขึ้นมากะว่าอาจจะเลี้ยงอีกสักระยะหนึ่งนะครับเราทดลองทำ ผลผลิตนะครับก็มาประสบ น้ำท่วมซะก่อนนะครับผม นะครับก็มาเจอเหตุการณ์น้ำท่วมก่อน ก็เลยไม่มีโอกาสนะครับ ที่จะทดลองทำดอกทำผลนะครับผม ซึ่ง เมื่อเราเปิดในลักษณะนี้แล้วนะครับเปิดแล้วก็วิทน้ำให้หน้าดินแห้งแล้วนะครับเราอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับก็ให้เราปล่อยให้ แสงแดดนะครับเขา ส่องพื้นนะครับให้ มันแห้งสักนิดหนึ่งก่อนเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคเชื้ออะไรด้วยนะครับที่ อาจจะเกิดจากน้ำท่วมนะครับ นี่นะครับก็ให้แสงแดดนะครับส่องโคนต้นสัก 1-2 วันก่อนนะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทำการเอาเสียมนะครับงัดดินขึ้นนะครับอย่าสับนะครับให้เรามองช่องนะครับว่าตรงไหนที่รากเขาน้อยหน่อยนะครับแล้วก็ เสียมทิ่มลงไปแล้วก็งัดนะครับงัดเพื่อให้ดินใต้ล่างมันโปร่งนะครับผม โปร่งไม่แน่นเกินไปนะครับให้ออกซิเจนนะครับมันเข้าไปภายในชั้นใต้ดินนะครับมากขึ้นนะครับ จากนั้นพอเราทำขั้นตอนนี้เสร็จนะครับเราค่อยนำปูน เปลือกหอยปูนขาวหรือไตรโคโดมานะครับมาหว่าน นะครับเพื่อป้องกันนะครับยับยั้งเชื้อราที่อาจจะเกิดขึ้นกับรากทุเรียนของเราได้นะครับ ที่จะมากับน้ำกับดินนะครับผม ก็ เท่านี้นะครับก็จะช่วยให้ทุเรียนของเรานะครับมีโอกาสรอดสูงขึ้นนะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีหลายต้นนะครับก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ ถ้าใช้วิธีแบบนี้นะครับแต่ก็ จะช่วยได้นะครับ ให้ต้นทุเรียนของเรานะครับที่เราอุตส่าห์ลงทุนแล้วก็ ปลูกมาใช้ระยะเวลาที่นานนะครับมีโอกาสรอดนะครับไม่จมน้ำตายนะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับได้ผ่านพ้นอุปสรรคเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับสำหรับชาวสวนด้วยกันนะครับผม เป็นกำลังใจให้ฝ่าฟันไปได้นะครับผม ก็เลยถือโอกาสนะครับนำ วิธีนี้นะครับมาแนะนำมาแชร์สู่กันฟังนะครับผม ของผมเองนะครับเดี๋ยวทำการกั้นเสร็จแล้วนะครับก็จะวิทน้ำออกจากนั้นก็จะตากดินสัก2วันนะครับก่อนที่จะพรวน ยกดินนะครับให้โปร่งแล้วค่อยนำไตรโคโดมานะครับกับปูน เปลือกหอยนะครับมาหว่าน นะครับ แล้วก็สังเกตอาการนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับเราค่อย ว่ากันอีกทีนะครับผม ตอนแรกก็กะจะบำรุงนะครับเพื่อทำผลผลิตนะครับแล้วก็ มีการอาจจะทำตัวต้นนะครับเพื่อขยายพันธุ์นะครับตอนนี้ก็เอาต้นที่ว่าเพาะเมล็ดนะครับ มาแขวนจะกะจะมาทาบกิ่งนะครับนี่นะครับ ทาบกิ่งแขนงที่ยักษ์เก็บไว้นะครับที่เขาแตกออกมาใหม่ๆ ก็จะทำแบบนั้นนะครับก็ตอนนี้ก็ต้องหยุดชะงักไปก่อนนะครับผม รอให้สภาพต้นเขาสมบูรณ์แข็งแรงเต็มที่ก่อนนะครับ การ ทำลักษณะนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวก่อนนะครับว่าเพื่อนๆนะครับ อย่าเอาดินไปถมที่โคนเลยนะครับ หลายๆท่านนะครับเห็นว่าเรากั้นเสร็จแล้ววิทน้ำเสร็จแล้วนะครับก็อยากจะ ถมโคนเลยให้เพื่อให้ต้นทุเรียนของเรานะครับอยู่เหนือระดับน้ำนะครับก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าอย่าไปพึ่งทำนะครับผมเพราะว่าอาจจะทำให้ต้นทุเรียนของเรานะครับ ตายได้นะครับการถม ติดโคนนะครับให้สูงๆนะครับลักษณะแบบนั้นนะครับมันก็ไม่ต่างกับ ต้นทุเรียนของเรานะครับที่โดนน้ำท่วมขังอยู่นะครับโดนน้ำท่วมอยู่เพราะว่าเป็นการเอาดินนะครับไปปิด ออกซิเจนนะครับ ปิดอากาศนะครับ เนื่องจากรากของทุเรียนของเรานะครับ มันยังไม่ได้อยู่ ด้านบนนะครับ มันยังไม่มีการรับแทงรากฝอยออกมาเพื่อรับอากาศนะครับ รับออกซิเจนนะครับ ไปเลี้ยงต้นนะครับ ผมอย่าเอาไปถมแบบนั้นนะครับ ผมวิธีการทำถ้าอยากทำให้มันสูงนะครับ ก็ให้เรากั้นขอบแบบนี้ก่อนนะครับ กั้นลักษณะนี้เลย แล้วก็ค่อยๆถมดินด้านข้างไปก่อนนะครับ ปล่อยให้รากตรงต้นนะครับเขารับออกซิเจนไปก่อน เดี๋ยวทิ้งระยะเวลาสักพักนะครับ เดี๋ยวราก ที่เขาฟื้นตัวดีแล้วนะครับเขาก็ชอนชัยนะครับ ขึ้นมาบนหน้าดินนะครับ ด้านนี้เองเพื่อให้มี รากบางส่วนนะครับ รับอากาศแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราค่อยไล่ถมไปนะครับ ผม ไล่ถม นะครับ หรือว่ารอจนน้ำลดนะครับ ถ้าน้ำลดแล้วนะครับ ก็ให้เราค่อยๆถมโคลนมาทีละนิดนะครับ ทีละนิดนะครับ เพราะว่ารากที่อยู่ปลายทรงพุ่มนะครับเขาก็จะ ค่อยๆเดินออกไปด้านนอกเรื่อยๆนะครับ พวกนี้เขายังรับอากาศรับออกซิเจนได้อยู่นะครับ เราค่อยๆถมโคลน เวลาน้ำที่มันลดไปแล้วนะครับ ค่อยๆถม แต่ว่าอย่าถมเต็มใหญ่กว้างนะครับ จนเต็มทรงพุ่มนะครับ อย่าเพิ่งทำแบบนั้น ค่อยๆถมไปนะครับ เดี๋ยวของผมเองก็จะทำเช่นนั้นเช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็ วางด้านข้างแล้วอาจจะนำ ดินนะครับ มาวางทับ อีกชั้นหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าน้ำแห้งแล้วนะครับ อาจจะแกะกระสอบแล้วกองดินแบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็วางทับด้านบนนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วค่อยไล่เข้าไปที่โคนนะครับผม อาจจะทำแบบนั้นนะครับผมตัวสำหรับของผมเอง นะครับ จะค่อยๆเลี้ยงรากนะครับ ให้เขา ขึ้นมานะครับ บริเวณหน้าดินก่อนในดินที่สูงๆก่อนนะครับ ค่อยถมให้เต็มนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ต้องบอกก่อนว่าอย่าเพิ่งไปถมให้มิดตั้งแต่โคนนะครับ จนถึงบริเวณที่เรากั้นกระสอบเอาไว้แล้วนะครับ มันจะทำให้ ไม่ต่างกับ ต้นทุเรียนของเราต้นไม้ของเราโดนน้ำท่วมนะครับผม เนื่องจากรากที่อยู่ใต้รากมันไม่ได้รับออกซิเจนแล้วมันก็จะเน่า มันจะตายเสียหายไปเช่นกันนะครับผม เพราะว่าช่วงเวลาไม่กี่อาทิตย์นะครับ รากเขาไม่สามารถชอนชัยขึ้นมารับอากาศได้นะครับผม ในชั้นดินที่มันสูงมันหนานะครับผม ที่เราถมเข้าไป แต่ถ้า ใครอยากถมนะครับ ก็ควรรอให้ แบบ น้ำมันลดมันต้นมันปรับสภาพได้ดีก่อน มีความแข็งแรงสมบูรณ์ดีก่อนนะครับแล้วค่อยถมไล่ถมไปบางๆนะครับผม ทิ้งระยะเวลา นะครับ ถ้าน้ำยังแห้งไม่ดีนะครับ ก็ค่อยไล่ถมบางๆไปก่อนนะครับ ทำแบบนั้นได้ สำหรับ การ ช่วยต้นทุเรียนของเรานะครับผม สำหรับถ้าเพื่อนๆที่มีหลายต้นมากนะครับ ก็ให้ลดลงสัก1เมตรนะครับ รอบวงก็ได้นะครับ มันจะได้ประหยัดนะครับ กระสอบประหยัดทุนแรงนะครับ ในการนำมาถมนะครับ เหมาะกับ สวนที่โดนน้ำท่วมไม่เกินเข่านะครับ เพราะถ้าสูงกว่านั้นมันอาจจะลำบากแล้วนะครับ ไม่เกินเข่านะครับ ก็สามารถถมลักษณะนี้ได้ ไม่เกินเข่าก็ความสูงนะครับ ถ้าเราเอาด้านตะแคงไม่ใช่ด้านนอนแบบนี้นะครับ เวลาวางกระสอบไม่ได้นอนแบบนี้นะครับ ตะแคงตั้งขึ้นนะครับ มันก็จะสูงนะครับ มันก็จะกันได้นะครับ ในระดับหนึ่ง นะครับ แล้วมีหลายๆต้นนะครับ ก็จะช่วย ทุ่นนะครับ แล้วประหยัด กำลังแล้วก็เงินทุนด้วยนะครับผม นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะน้ำท่วมขังสูงหน่อยนะครับ ก็ประมาณหน้าแข้งผมนะครับ ฝั่งบริเวณนี้ นี่นะครับ ก็ประมาณหน้าแข้งผมนะครับ ลดจากเดิมเยอะนะครับ ตอนแรกก็ประมาณหัวเข่านะครับ ก็ลดจากเดิมมาเยอะ นะครับ ซึ่งทางนี้เขาก็เริ่มมีใบเหลืองมั่งแล้วนะครับ เนื่องจากน้ำมันท่วมสูงนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้เขาเจอน้ำสูงนะครับทำให้ออกซิเจนนะครับ มันน้อยกว่านะครับ ฝั่งนู้น แล้วทำให้อาการใบเหลืองนะครับ มันเกิดขึ้น ได้มากกว่าฝั่งนู้นนะครับผม สังเกตนะครับ ใบก็จะออกเหลืองๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูอาการต่อไปนะครับ ใบเหลืองอาจจะหลุดร่วงแน่ๆนะครับ แต่ว่าใบใหม่นะครับ ก็จะแตกมานะครับ ดีหรือเปล่านะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มานำเสนอนะครับ เทคนิคและวิธีนะครับ ที่ช่วย ต้นทุเรียนนะครับ ที่น้ำท่วมอยู่นะครับ น้ำท่วมขังอยู่ ให้เพื่อนๆนะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าท่อนไหนช่วงไหนนะครับ ผมอธิบายให้สับสนไปหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โดยความตั้งใจนะครับ ก็อยากจะมาแชร์นะครับ วิธีที่ช่วยเหลือ นะครับ ต้นทุเรียนที่เราอุตส่าห์เลี้ยงมาตั้งนานนะครับ ให้มีโอกาสรอดนะครับ หรือว่าจะเป็นต้นไม้อื่นๆนะครับ ก็อยากอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็มีเป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ ถ้าเกิดมีความสับสนตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ได้ฝ่าฟันอุปสรรคนะครับวิกฤตนี้ไปได้ ทุกๆท่านด้วยเช่นกันนะครับผม ก็ต้องขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้า จะมาอัปเดตนะครับ กับความเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากที่ได้ทดลองทำแบบนี้ไปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แล้วก็มีโอกาสจะมาทาบกิ่งนะครับทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมเช่นกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ